มังกร มังกร ตำรวจ ตำรวจมาตามหาเองอีกแล้ว
แล้วมึงจะตื่นเต้นทำไมวะ สภาพแบบเราเนี่ยมึงยังไม่ชินอีกเหรอ
ก็ตื่นเต้นสิ ตอนเนี้ย สารวัตรเจมส์ไอดอลของพี่ มาเองเลยนะ
กูขออีกทีใครนะ
สารวัตรเจมส์
แปรงฟันบ้างนะ สารวัตรเจมส์เหรอวะ มึงพูดจริงไหมเนี่ย
จริงสิฉันเห็นกับตาตัวเองเลยนะแล้วก็ตอนเนี้ย กำลังมาทางนี้แล้วด้วย
แล้วแบบนี้ฝันเราก็เป็นจริงแล้วเว้ย อย่างนั้นน่ะ มันก็ต้องท้าทายระบบ เพื่อกระทบไหล่กันหน่อยแล้ววะ หวานเจี๊ยบเดี๋ยวมึงเจอมังกร
กูไหลเลย
คุณพอจะรู้ไหมครับว่า มังกรมันพักอยู่แถวไหน
อ่าก็อยู่ในซอยนี้แหละค่ะแต่เชอรี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เห็นแต่ว่ามันเดินไปเดินมาแล้วแล้วมันก็มากวนเชอรี่ทุกวันเลยนะคะ
ว่าไงหมวด โอเค สารวัตรครับ หมวดชิคเก้นโทรมาบอกว่ามันกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
ถ่วงเวลาเอาไว้เดี๋ยวผมไป
ถ่วงเวลาไว้
สารวัตร ผมอยู่นี่ มาสิมา รออยู่เลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าสารวัตร ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าสารวัตรอะหาผมไม่เจอ หาไม่เจอ มามามา come on man มองอะไร สักหนูไหมมึงเนี่ย ไปไปเต้
เดี๋ยว
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
เออพี่สนใจรับมีดไหมครับ
รับมีด
ครับ
รับมีดรับมีดว่าแทงไส้มึงเนี่ยฮะ แทงไส้แตกเลย เอ้ยมึงเข้ามาทำมาหากินในซอยเนี้ย จ่ายค่าคุ้มครองยังหืม
ผม
หืม
ผมผมไม่มีอะครับ
ไม่มีเฮ้ย
โอ้
ไม่มีเหรอ
โอ้โอ้
หืม
โอ้
ไม่มีได้ยังไง
โอ้ขอโทษครับพี่เฮ้ย
หืม ค่าคุ้มครอง หืม หืม
ฮัลโหลครับหมวด
หมด
มันออกไปแล้วครับ
รับทราบครับ
ตำรวจ
ใช่
ตำรวจ โอ้ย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 มาแล้วโอ้ยโอ้ยอยู่เฉยอยู่เนี่ย
หลุดมาทางนี้แล้ว เอาไงดีวะ
เฮ้ยจับผมเรื่องอะไรเนี่ย
จับให้นิ่ง
เฉย
โอ้ยทำอะไรผิดผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฉยเฉย
นี่คุณตำรวจ
สารวัตรครับ นี่ลูกน้องมันชื่อไอเต้ครับผม
แล้วนายมังกรล่ะ
นายมังกรหนีไปทางนั้นแล้วครับผมได้แจ้งให้หมวดตั้มไปดักไว้แล้วครับ
สารวัตรเจมส์ โอ้โห นี่ขนาดใส่แมสอยู่ ยังหล่อทะลุแมสเลยอุ้ยสุดยอด สารวัตรเจมส์ครับ ช่วยมาอ่านสิทธิ์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ว่าผมทำผิดข้อหาอะไร แบบเป๊ะเป๊ะแบบไม่คิดเลยนะครับอุ้ยดังแล้ว
เนี่ย ไม่ต้องถึงสารวัตรเจมส์หรอก เดี๋ยวสารวัตรซีอ่านสิทธิ์ให้ฟัง
เอาเอาอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนในคลิปเลยโอ้โห จะดังตอนไหนเนี่ย
เงียบ
ไม่ว่าจะเจอ อะไร ให้ใจของเธอจงมี ศรัทธา
ช่อง Ch7HD ที วีเพื่อคุณ